จะเกิดอะไรขึ้นนะครับ เมื่อสามโจไว้เก่าเกิดอยากปล้นขึ้นมา สวัสดีครับท่านผู้ชมพบกับผม ตำหนัง แนแชล ที่ไม่ใช่ Channel นะครับ นี่จะเป็นการสปอยหนังที่มีชื่อว่า Going in style สามเก๋าปล้นเขย่าเมือง ถ้าพร้อมกันแล้วก็เชิญรับฟังและรับชมกันได้เลยนะครับ
สามเก๋าปล้นเขย่าเมือง
หนังเปิดมาที่ธนาคาร ดับเบิลยู เอส บี นะครับผม ปู่คนนี้มีชื่อว่าโจฮาวินนะครับ ได้มาติดต่อเจ้าหน้าที่การเงิน เจ้าหน้าที่ได้ให้บัตรคิวปู่โจ และเชิญไปนั่งที่ห้องรับแขกนะครับ แต่แน่ใจเหรอครับว่านั่นคือห้องรับแขก ปู่โจยังไม่ทันได้นั่งเต็มตูดเลยนะครับผม ก็ถึงคิวปู่ซะแล้ว ปู่ได้มาคุยกับเจ้าที่ทางการเงิน หรือสินเชื่อบ้านนะครับ เพราะว่าบ้านของปู่นั้นโดนซองเหลือง หรือกำลังจะโดนยึดนะครับ เพราะเกิดจากไอ้เจ้าหน้าที่คนนี้หลอกขายสินเชื่อให้กับปู่นะครับ เพื่อเพิ่มดอกเบี้ยให้กับปู่จ่ายเพิ่มหลายเท่า ปู่ของเราก็หมดความอดทน กำลังจะขอคุยกับเจ้าหน้าที่คนอื่นนะครับ ทันใดนั้น ก็มีโจรสามคนเข้ามาปล้นธนาคาร ดูเหมือนว่านะครับ โจรกลุ่มนี้จะเป็นมืออาชีพมากๆ วางแผนอย่างดี ไอ้เจ้าหน้าที่คนนี้มันก็ปากเสีย บ่นจนทำให้โจรคนหนึ่งได้ยิน และเดินเข้ามาในห้อง ปู่ก็บอกว่า ปู่เป็นตะคริวหลานเอ้ย ขอเอาขาลงได้ไหม โจรก็บอกว่า ปู่เอาขาลงได้เลย ยกเว้นไอ้เวรนี่ ปู่ก็ได้ยื่นซองเหลืองให้กับโจร โจรก็รับรู้ได้ทันทีว่า ปู่นั้นกำลังจะโดนยึดบ้าน
ชักเขาไม่เห็นดูแลเลย ชักเหรอ
โจรก็ได้เข้าไปต่อว่าเจ้าที่ธนาคาร จนทำให้ฉี่ราดก่อนจะจากไปนะครับ
โอ้
ปู่โจก็ได้มาให้การกับตำรวจว่าเขาเห็นรอยสักของโจรอยู่บนหลังคอนะครับผม ถ้าคุณไปตามหาช่างสักรูปนี้ได้ คุณก็จะเจอกับโจรคนนี้ แต่นั่นก็ไม่ได้ทำให้เจ้าที่ เอฟ บี ไอ เชื่อคำพูดของปู่ง่ายๆเลยนะครับ แต่กลับเอาคำที่ปู่โจพูดนั้นไปพูดให้นักข่าวฟัง พูดเหมือนปู่เป๊ะเลยนะครับผม
สเลอซะไม่มี
ปากร้าย
ปู่ก็ได้มาหาเพื่อนอีกสองคนนะครับผม คนแรกชื่อว่าวิลลี่ อีกคนชื่อว่าอัลเบิร์ตนะครับผม สามเกลอวัยเฒ่าได้ออกมาพบปะสังสรรค์ตามภาษาวัยรุ่นนะครับผม ทั้งสามได้ซองจดหมายจากทางโรงงาน ประกาศว่าทางโรงงานนั้นจะย้ายการผลิตไปที่เวียดนาม เพราะว่าที่อเมริกานั้นต้นทุนการผลิตสูง จึงทำให้ต้องปิดตัวลง และต้องทำให้ทุกโครงการและเงินบำนาญก็จะไม่มีนะครับ ทำให้คนในโรงงานและสามวัยเก๋าต่างไม่พอใจ
สามสิบปีที่ทำงานหนักมันไม่มีความหมายกับพวกคุณเลย
ทั้งสามมานั่งปรึกษากันที่ร้านกาแฟประจำที่ร้านหนึ่งนะครับ ดูเหมือนว่าทั้งสามนั้นจะถังแตกอย่างเห็นได้ชัด ลิซซี่เป็นพนักงานเสิร์ฟก็ปลอบใจนะครับ โดยการเอาพายมาให้ทั้งสามคนกินหนึ่งชิ้น โห เยอะเลย โจก็ตัดพ้อว่าถ้าเรามีเงินเยอะ เราคงได้กินพายคนละหนึ่งชิ้นไปแล้ว กินเสร็จก็ได้มานั่งดูรายการสามรักเมียเม็ดกันยุ่งนะครับผม ดูเสร็จวิลลี่ได้ถามว่าโจเราจะรอดไหม โจก็ได้บอกว่าเราต้องรอดไปด้วยกันนะ แต่ปากของอัลเบิร์ตนั้นก็ไม่ค่อยจะดีเลยนะครับ
แล้วนายก็มอง
โอ้ขอบคุณที่ให้แรงบันดาลใจอัลเบิร์ต
ยังปาก
โจได้เดินทางกลับบ้านที่อยู่ไกลมากๆเลย ตรงข้ามถนนนี้เอง โธ่ ไกลเกิน โจได้มาถึงหน้าบ้านตนเอง แล้วเจอกับซองจดหมายสีแดง เสียบอยู่หน้าบ้านนะครับผม นั่นหมายถึงการเตือนครั้งสุดท้ายก่อนธนาคารนั้นจะยึดบ้านนะครับ เช้าวันต่อมานะครับผม วิลลี่ได้ไปพบหมอ ดูเหมือนว่าวิลลี่นั้นจะมีปัญหาเกี่ยวกับไตนะครับ ไม่สามารถฟอกไตได้แล้ว หมอนั้นเลยแนะนำให้เปลี่ยนถ่ายสถานเดียวนะครับ แต่ไตที่จะเปลี่ยนนั้นมีไม่มากนักนะครับ บวกกับทางการเงินและประกันอยู่ท้ายๆนะครับ เลยทำให้ได้ช้ามากๆ หมอเลยแนะนำว่าให้ไปถามคนใกล้ตัวนะครับ วิลลี่ก็ได้คอลไปหาลูกสาวและหลานสาวของตนเองที่อยู่ห่างไกลออกไปนะครับ หลานสาวได้ส่งรูปภาพที่เต้นบัลเล่ต์ให้กับวิลลี่ดู วิลลี่ก็เลือกที่จะไม่บอกและชื่นชมการเติบโตของหลานสาวตนเองต่อไปนะครับผม ตัดมาที่เอานะครับ เขาเป็นครูสอนเป่าแซกโซโฟนนะครับผม เป็นครูสอนให้กับเอสกา เป็นเด็กที่น่าทึ่งมากเลยนะครับ ยิ่งเรียนยิ่งแย่
เอ้ยให้ตายเหอะ
ทำให้เอานั้นหมดความอดทนเลยแนะนำเลิกเป่าซะ และไปหาอย่างอื่นที่ชอบทำเถอะ และบอกกับป้าเอสล่าตรงๆเลยนะครับ เกี่ยวกับตัวเขา แต่ป้าดูเหมือนว่าจะแอบปิ๊งเอามานานแล้วนะครับผม และไม่ได้สนใจคำพูดของเอาเลยแม้แต่นิดเดียว มาที่พ่อหนุ่มสุดหล่อของเรานะครับ โจได้มารับหลานสาวอายุ สิบสี่ ปีกลับบ้าน บูกี้เป็นเด็กเรียนเก่งนะครับ ได้เกรด เอ ทุกวิชา โจก็สัญญาว่าถ้าเทอมนี้ได้ เอ อีกทุกวิชา จะนำหมามาให้เลี้ยงนะครับ มาที่ร้านบุฟเฟ่ต์วันพฤหัสนะครับผม พ่อสามหนุ่มคนนี้ได้มานั่งกินข้าวด้วยกัน วันนี้เป็นวันเกิดของวิลลี่นะครับผม เอลก็ได้มีของขวัญมาให้ นั่นก็คือนาฬิกาที่มีรูปหลานสาวตนเองอยู่บนหน้าปัดนะครับ แต่ระหว่างนั้นโจได้มองไปรอบๆ และดูความเวทนาจึงบอกเพื่อนไปว่า ฉันคิดว่าเรานั้นต้องปล้นธนาคาร
ฉันว่าเราน่าจะปล้นแบงก์กัน
เพื่อนก็คิดว่าโจนั้นพูดเล่นหรือเปล่า แต่โจนั้นพูดจริงและบอกว่าไอ้พวกวิสามคนนั้นมันยังทำได้เลย ทำไมเราจะทำไม่ได้
เรามีชั้นเชิงมีประสบการณ์
แต่ระหว่างที่สามคนนั้นกำลังถกเถียงกันอยู่ ทุกคนในร้านก็เซอร์ไพรส์วิลลี่ด้วยเค้กก้อนโต Happy birthday to you วิลลี่ อธิษฐานสิ นี่วันเกิดนาย และก็มาถึงก่อนนอนนะครับผม วิลลี่ได้โทรหาโจ บอกว่า รู้ไหม คำอธิษฐานของฉันที่อธิษฐานมาตลอด สามสิบ ปีนั้นคืออะไร โจก็ถามว่า มีอะไรก็พูดมาเลยวิลลี่ ฉันอยากสบายกว่านี้ ฉันอยากพบหน้าลูกสาวและหลานสาวมากกว่าปีละหนึ่งครั้ง เราแค่เอาเงินบำนาญใช่ไหมโจ โจก็บอกว่าใช่ เราจะเอาแค่เงินบำนาญ ปลุกเอาให้หน่อยสิ แต่ก็ดูเหมือนว่าเอานั้นก็ยังไม่เห็นด้วยกับเรื่องนี้อยู่ดีนะครับผม แต่ทั้งสามคนนั้นก็นอนไม่หลับ นอนคิดทั้งคืนจนถึงเช้า ทั้งสามได้มาประจำจุดหน้าร้านซูเปอร์มาร์เก็ตแห่งหนึ่ง แต่ดูเหมือนว่านะครับ เอานั้นจะไม่รู้แผนการครั้งนี้ว่ามาทำอะไรกัน โดนหลอกให้มาด้วยนะครับ
รอในรถบ้านี่เถอะ
ทำไม
โจและวิลลี่ได้เริ่มแผนการสุดแสบ ฝึกการเป็นโจรขั้นที่หนึ่ง โจและวิลลี่เริ่มขโมยสิ่งของต่างๆ ที่อัลเบิร์ตจดมานะครับ เพื่อมาทำอาหารเย็นมื้อนี้แนบเนียนซะไม่มีเลย แต่ด้วยความที่อัลเบิร์ตนั้นไม่รู้ว่าสองคนนี้เขามาทำอะไรกัน เลยตามเข้ามาเพื่อซื้อของที่ตนเองนั้น list เอาไว้นะครับผม แล้วก็จ๊ะเอ๋รู้ทันทีว่าสองคนนี้มีแผนการอะไรแปลกๆอีกแน่เลย แต่คุณป้าที่จีบแอลนั้นก็อยู่ตลอดจนทำให้แอลบอกว่าผมไม่อยากมีความสัมพันธ์กับใคร โปรดอย่ามายุ่งกับผมเลย แต่นั่นก็ทำให้คุณป้านั้นชอบเอาไปอีก
คุณจะเสียเวลาเปล่า ผมไม่อยากจะมีความสัมพันธ์กับใครหรอก
ฉันไม่ได้เสนอตัวนะ
ดี
ป้าก็เป็นคนที่แปลกนะครับ แต่ทันใดนั้นประกาศเรียกรปภก็ดังขึ้นมานะครับผม นั่นแหละครับ เรียบร้อย ทั้งสองได้วิ่งออกมาจากซูเปอร์มาร์เก็ตนะครับ แต่พอกลับออกมาก็ไม่พบกับแอลที่อยู่ในรถนะครับ โจได้เห็นรถไฟฟ้าของคุณยาย เลยได้ไปขโมยออกมาเพื่อหลบหนี และได้เรียกวิลลี่ขึ้นมาบนตะกร้าหน้านะครับผม วิลลี่ปฏิเสธทันควัน แต่แล้วเจ้าหน้าที่ก็ได้ตามออกมานะครับผม ทำให้ไม่มีทางเลือก เลยต้องนั่งออกมา คุณรปภก็ได้วิ่งตามเหมือนจะทันนะครับ แต่สองโจสุดแสบก็แกล้งคุณพี่สาวรปภเอาซะดูไม่ได้เลยนะครับ แต่แล้วความซวยก็มาถึง เมื่อมาถึงสี่แยกไฟแดง โจตั้งใจจะขับผ่าไฟแดงนะครับผม แต่ด้วยรถไม่แรงเลยแซงไม่พ้นนะครับ ถูกรถบรรทุกตัดหน้า เลยทำให้คุณตำรวจนั้นจับตัวได้ รวมไปถึงเอาที่ไม่รู้อิโหน่อีเหน่อะไรกับเขาเลยนะครับ ก็เลยโดนหัวหน้ารปภเทศชุดใหญ่เลยนะครับผม พวกคุณก็แก่แล้ว จะมาวิ่งขโมยเหมือนเด็กๆไปทำไม ก็เลยให้บัตรกำนัลคูณสองเป็นที่ปลอบใจไปเลยนะครับ แม่ ขโมยยังจะได้ของอีก ทั้งสามก็ได้รอดพ้นออกมาจากการจับตัวนะครับ แต่นั่นก็ทำให้เอาโกรธมาก ที่ทำอะไรไม่บอกเขา และทิ้งให้สองคนนั้นกลับบ้านเอง
ฉันเกลียดตอนที่เขาพูดถูก
แต่นั่นก็ไม่ได้ทำให้ปู่โจของเรานั้นเปลี่ยนใจแม้แต่นิดเดียวเลยนะครับ เลยไปหาอดีตลูกเขยขี้ยาคนนี้ ที่ตอนนี้มาเป็นคนขายกัญชาอย่างถูกกฎหมายนะครับผม แล้วเมื่อไหร่บ้านเราจะถูกกฎหมายบ้างเนาะ ปู่โจก็ได้ขอความช่วยเหลือ ต้องการคนเร็วๆ เถื่อนๆ ฉันมีเรื่องอยากให้เขาช่วย
เราต้องการได้คนที่เขาชอบทำเรื่องชั่วชั่ว
ลูกเขยก็เลยบอกว่า หน้าตาผมเหมือนคนคบคนแบบนั้นเหรอ ส่วนเอานะครับ ก็ได้มาซื้อของอาหารของเขาเช่นเคย ไม่เปลี่ยนที่หน่อยเหรอครับปู่ ก็เลยทำให้คุณป้ามาจีบเอาอีกแล้วนะครับ จนทำให้เอานั้นหวั่นไหว และก็ด้วยเจอท่าไม่ตายสุดแสบของคุณป้านั้น
ฉันมีบ้านนะคะ
เท่านั้นแหละครับ จบเลย คุณปู่แอลก็ได้บอกว่า
คุณเคี่ยวพาเมซานมะเขือยาวได้ถึงใจ
ขอบคุณ
เอาก็ได้เข้าร้านแบบอารมณ์ดีเข้ามานะครับผม แต่ก็ยังไม่อยากยุ่งเรื่องของทั้งสองนะครับผม แต่วิลลี่นั้นก็ได้อ่านข่าวเกี่ยวกับธนาคารที่จะเอาเงินผู้สูงวัยและเงินบำนาญนะครับ เอาไปใช้จ่ายตามสาธารณูปโภคนะครับผม เลยจะไม่จ่ายให้กับพนักงานที่พวกเขากำลังทำงานอยู่ เลยทำให้เอานั้นไม่พอใจอย่างมาก เลยร่วมมือด้วยนะครับ
ฉันเอาด้วย ฉันอยากจะปล้นแบงค์นั่น
ทั้งสามได้ขับรถไปร้านขายอุปกรณ์ที่เกี่ยวข้องกับสัตว์ และได้ไปเจอกับเฮซุสนะครับ ที่เป็นเจ้าของร้าน ได้มาขอความช่วยเหลือในการปล้นธนาคารครั้งนี้นะครับ โดยมีของกำนัลเป็นกัญชาชั้นดี และส่วนแบ่งอีก ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ หลังปล้นสำเร็จนะครับ แต่เฮซุสก็ยังไม่ไว้ใจทั้งสามคนนะครับ ก็เลยให้โจนั้นดูดกัญชาตามด้วยวิลลี่ ทันใดนั้นคำคมก็ได้ออกปากโจ คมบาดใจเลยว่ะป๋า
ถ้าอยากได้ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ช่วยเราก็ดีไป แต่ถ้าไม่อยากก็เลิกคุยเรื่องนี้ได้แล้ว
เลยทำให้เฮซุสนั้นประทับใจ และตกลงจะช่วยงานนี้นะครับ ทั้งสามได้มานั่งกินอาหารเย็นนะครับ และได้คำนวณว่าเวลาที่เหลืออยู่ของทุกคนนั้นอยู่ได้อีกกี่ปี สรุปว่ารวมทั้งสิ้น ยี่สิบเจ็ด ปีนะครับ ต้องปล้นออกมาให้ได้ หนึ่งล้านสองแสนหนึ่งหมื่นห้าพัน เหรียญนะครับ
โอ้
ถ้าเกินกว่านั้น
โอ้ย และถ้าได้มากกว่านั้นน่ะ
เราก็เอาไปบริจาค
และแล้วแผนการฝึกก็ได้เริ่มต้นขึ้น เฮซุสได้สอนวิธีการต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นการดูเชิง
เดี๋ยวคุณจะปล้นแบงก์ตัวเองเหรอ
เป็นเรื่องส่วนตัว
การสังเกตการ วางแผนเข้าออก และคำพูดตอนเข้าไปปล้นนะครับ บุคลิกภาพ และสุดท้าย
ถือปืนไว้
การยิงปืน ทั้งสามมีเวลาอีกแค่ ยี่สิบ วัน จนกว่าจะถึงวันนั้นนะครับ ต้องฝึกอย่างหนัก ทำมันไปเรื่อยๆ ให้มันกลายเป็นเรื่องกล้วยๆนะครับ
ในอินเทอร์เน็ตมันบอกว่าอย่างนั้น
และแล้ววันสุดท้ายก็มาถึง โจได้ถามวิลลี่ว่ากลัวไหม วิลลี่บอกว่าไม่กลัวนะครับ เราต้องปลอดภัยและไม่มีใครต้องเจ็บตัวใช่ไหม
ตำรวจมา เราก็ยอม
ยกมือขึ้น
แต่โจบอกว่าเราต้องทำสำเร็จภายในสามนาที ทุกคนต่างแยกย้ายกันไปนอน เพื่อเตรียมตัวในวันพรุ่งนี้นะครับ เช้าวันนี้ก็มาถึงนะครับผม โจได้ชวนเมอร์ฟี่ อดีตสามีหรือลูกเขยนะครับผม มาทำอาหารให้หลานสาว นั่นก็คือลูกสาวของเขานั่นแหละครับ และได้บอกกับหลานว่า ให้โอกาสพ่อเขาสักครั้งนะหลานตา หลานสาวเลยสงสัยว่าตาพูดเหมือนจะไปไหน แต่โจก็บอกว่าไม่ได้ไปไหน และได้บอกกับเมอร์ฟี่ว่าถึงเวลานายต้องพิสูจน์ตัวเองแล้ว ความเป็นพ่อ ระหว่างที่ฉันไม่อยู่ นี่คือโอกาสของนาย ทำมันให้ดีที่สุด
ได้ครับ
และแล้วเวลานี้ก็มาถึง ทั้งสามได้มางานเทศกาลคาร์นิวัล ทุกคนได้แยกย้ายไปประจำจุดบูธของตัวเองนะครับผม และแล้วบ่ายสองสี่สิบ เวลานี้ก็มาถึง ใส่ชุดเก่งกันได้แล้ว ทุกคนตอนนี้พร้อมแล้วนะครับ โจได้เลือกใช้กระสุนปลอมเพื่อไม่ให้มีใครบาดเจ็บ และภูมิใจกับพวกนายในการปล้นครั้งนี้นะครับ และถ้าใครถูกจับได้ สัญญาไหมจะไม่สาวไปอีกสองคน การปล้นก็ได้เริ่มขึ้น ได้ทำตามแผนที่วางไว้ทั้งหมด พูดเหมือนตอนซ้อม เดินตามรอยเหมือนที่เคยทำ รวดเร็ว แต่ทันใดนั้น ก็มีหนูน้อยคนหนึ่งพูดกับวิลลี่ ที่อยู่ภายใต้หน้ากากนะครับ จะเอาตุ๊กตาหนูด้วยไหม แต่นั่นแหละครับ โจรผู้แสนใจดี ก็เลยเดินเข้ามาคุยกับเด็กผู้หญิง เพราะเห็นว่าเวลายังเหลืออยู่ แต่เหตุไม่คาดฝันก็เกิดขึ้น เมื่อวิลลี่จู่ๆก็หน้ามืดขึ้นมา ทำให้เอาที่คุมอยู่ด้านหน้าประตูนั้น วิ่งเข้ามาช่วย เลยทำให้นายธนาคารฉวยโอกาสหยิบปืนขึ้นมา เด็กผู้หญิงก็หวังดีจะเปิดหน้ากากให้ แต่วิลลี่ก็ดึงเอาไว้ได้ทันนะครับ แต่นั่นก็ทำให้เด็กผู้หญิงนั้นเห็นรูปหน้าปัดบนนาฬิกาของวิลลี่ ทั้งสามได้เดินออกจากธนาคาร แต่ในธนาคารก็ยิงปืนใส่พวกปู่นะครับผม หยุดนะเว้ย เอาเงินของฉันคืนมา แต่ด้วย skill ปากของเอา เลยทำให้นายธนาคารโกรธมาก เลยกดหมดแม็กเลยนะครับ แต่โชคดีกระสุนไม่โดนใครนะครับ แต่นั่นก็ทำให้เอายิงนายธนาคารจนหมดแม็กเหมือนกัน แต่นั่นก็เป็นเพียงกระสุนปลอมนะครับผม
กระสุนปลอมเว้ยเจ้างั่ง
ทั้งสามได้ออกมาจากธนาคารเป็นผลสำเร็จนะครับ รอดพ้นจากการจับกุม และได้ไปฉลองกันที่ร้านอาหารสุดหรู ระหว่างทางกลับบ้าน อาการโรคไตของวิลลี่ก็เกิดกำเริบขึ้นมา และต้องนำตัวส่งโรงพยาบาลอย่างเร่งด่วนนะครับ โจกับอัลก็ได้รู้แล้วว่าวิลลี่ไตล้มเหลว และต้องได้รับการผ่าตัดอย่างเร่งด่วน
แล้ว
ข่าวของทั้งสามนั้นก็ฉ่อนไปทั่วประเทศนะครับ
ผมสาดกระสุนใส่ไปแบบไม่ยั้งเลย พวกเขายังหลบกระสุนผมได้ทุกนัดเลยนะครับ
โจก็ได้บอกว่าเรายังไม่ปลอดภัย แต่ทุกคนนั้นต้องรอดไปด้วยกันนะครับ โจและอัลก็ได้เห็นข่าวปล้น ก็ได้รีบออกมาจากโรงพยาบาลอย่างไวที่สุดนะครับ ทาง เอฟ บี ไอ ก็ได้ไปขอดูกล้องวงจรปิดจากทางร้านซูเปอร์มาร์เก็ต เหมือนทางเจ้าของร้านจะรู้ว่าหนึ่งในสามของคนร้ายนั้นเป็นใครนะครับ ดูได้จากการเดินนะครับผม ที่เป็นพิเศษแม่เอาซะเหมือนเลย ทาง เอฟ บี ไอ ก็ได้บุกไปหาแอลทันที และก็ตามด้วยคนอื่นๆนะครับ วิลลี่ที่อยู่ในโรงพยาบาล โจที่กำลังเชียร์หลานแข่งเบสบอลอยู่นะครับ ทั้งสามถูกเชิญไปที่สถานีตำรวจ ยกเว้นวิลลี่นะครับ ที่ถูกสอบปากคำอยู่ที่โรงพยาบาล
ผมบอกไปแล้ว
ไม่ได้ทิ้งไปไหนเหรอ
ทั้งสามให้ปากคำอย่างที่เคยซ้อมกันมาอย่างเป๊ะๆเลยนะครับ โจให้คนขายตั๋วปลอมเป็นเขาโดยไม่รู้ตัวนะครับ วิลลี่ได้อยู่ในบ้านผีสิง แต่งตัวเป็นแฟรงกินสไตน์นะครับ ก่อนจะเข้าไปข้างในและออกมาจากข้างหลัง แต่งตัวเป็นมัมมี่นะครับ ส่วนอัลได้ให้ลุงคนนี้เป็นพยาน ดูหน้าตาน่าเชื่อถือมากเลยนะครับ
ใคร
แอล
การ์ดเนอร์เหรอ
ครับ
เขาอยู่ที่นั่น
และบอกว่าผมท้องไม่ดีเลยต้องเข้าห้องน้ำนานเป็นพิเศษนะครับ ก่อนจะออกไปทางประตูหลังนะครับ แล้วก็ได้ไปทำลายอุปกรณ์การปล้นทั้งหมด หลังจากปล้นเสร็จแล้ว แผนทุกอย่างเหมือนจะไปได้สวยนะครับ แต่ทาง เอฟ บี ไอ เหมือนว่าเขาจะมีไม้เด็ดซ่อนอยู่นะครับ
พวกเขามักจะทำผิดพลาดแบบโง่ๆเสมอ แล้วก็ทำให้แผนทุกอย่างพัง
เลยขอให้ทั้งสามคนนั้นไปกับเขา และก็ได้พาไปที่โรงพยาบาลที่มีสนามบาสแห่งหนึ่งนะครับ ได้พาตัวชี้ชะตาชีวิตของทั้งสามมา นั่นก็คือเด็กผู้หญิงที่อยู่ในเหตุการณ์ครั้งนั้นนะครับผม ทั้งสามตกใจอย่างมากเลยนะครับ แต่หนักสุดน่าจะเป็นวิลลี่นะครับ เพราะเด็กคนนี้เคยเห็นหน้าตาเขาไปครึ่งหนึ่งแล้วนะครับ แถมยังเห็นหน้าปัดนาฬิกาข้อมือเขาด้วย ทาง เอฟ บี ไอ ให้เด็กผู้หญิงคนนี้เดินดูหน้าทีละคนเลยนะครับ ว่าคนไหนเหมือนคนร้ายมั่ง น้องก็ค่อยๆเดินผ่านทีละคนทีละคน ผ่านแอลไปหนึ่งคน ผ่านโจไปคนที่สอง และคนสุดท้าย วิลลี่ น้องได้หยุดชะงักตรงหน้า และมองเห็นนาฬิกา และได้สะกิด เอฟ บี ไอ แล้วบอกว่า
หนูไม่เห็นเขา
หนูแน่ใจนะ
แน่ใจค่ะ ความจำของหนูเป็นเลิศ
ทาง เอฟ บี ไอ อึ้งไปตามๆกันเลยนะครับ อย่างที่น้องบอกนะครับ แต่ในเมื่อพยานคนสุดท้ายให้การยืนยันแล้วว่าไม่เห็นตัวคนร้ายในนี้ ก็ทำอะไรทั้งสามคนไม่ได้นะครับ ดูเหมือนว่าทั้งสามคนนี้จะโล่งอกกันแล้วนะครับ ผมคิดว่าเหตุที่ทำให้น้องคนนี้ช่วยคุณปู่ก็เพราะว่าตอนปล้น น้องคงได้สัมผัสถึงความรักของปู่ ที่ทำทุกอย่างเพื่ออยากเจอครอบครัวนะครับ เลยอยากช่วยเต็มที่ก็แค่นั้น โจได้นัดเฮซุสมาที่ร้านกาแฟ เพื่อเอาสุนัขมาให้หลานตามสัญญานะครับ และถามว่าหักเงินไปหรือยัง เฮซุสก็ได้บอกว่าไม่ได้หัก มันเป็นหน้าที่ช่วยเหลือทางสังคม
เป็นหน้าที่ทางสังคมที่ต้องดูแลผู้สูงวัย
พอพูดเสร็จนะครับ โจก็ได้นึกถึงคำพูดของโจรที่ไปปล้นธนาคารครั้งแรกนะครับ และรู้ได้ทันทีว่าเฮซุสนี่แหละเป็นตัวการการปล้นแบงค์ครั้งนั้น และรอยสักที่คอที่เขาเห็นนั้น นั่นก็เป็นรอยสักปลอมนะครับ เพื่อจะตบตาตำรวจตามหาเขาไม่เจอ แต่พูดยังไม่ทันจบทาง เอฟ บี ไอ ก็ได้เข้ามาในร้าน เพื่อเอากระเป๋าตังค์ที่โจลืมไว้ที่สถานีตำรวจมาคืนนะครับ และได้ถามว่าหมานี่ของคุณเหรอ โจก็บอกว่าใช่ ฉันจะเอาไปเซอร์ไพรส์หลานสาวของฉันที่ได้เกรด เอ น่ะ แต่ทาง เอฟ บี ไอ ก็เหมือนว่าจะชอบหมานะครับ ก็เลยก้มลงไปดู หารู้ไหมว่าใต้กรงนั้นบรรจุเงินเป็นจำนวนมาก ทั้งคู่ได้เหงื่อตก แต่น้องหมาก็ได้ช่วยชีวิตเอาไว้ ได้งับเข้าที่นิ้ว เอฟ บี ไอ ทำให้ทั้งคู่โล่งอก และรีบออกจากร้านไป และทิ้งทิปก้อนใหญ่ไว้ให้แม่สาวเสิร์ฟคนสวยนะครับ และเงินก้อนโตให้กับสมาคมของเขาที่เขาอยู่นะครับผม ส่วนวิลลี่และอัล อัลได้ทำการผ่าตัดแบ่งไตให้กับวิลลี่คนละข้างนะครับ ช่างเป็นเพื่อนที่ดีจริงๆ อัลก็ได้บอกว่า ถ้าฉันตาย นายจะเป็นรูมเมทและเพื่อนที่ดีที่สุดตลอดระยะเวลา ยี่สิบห้า ปี หมอก็ได้วางยาสลบ หลังจากนั้น ภาพก็ได้ตัดมาที่โจและวิลลี่ใส่ชุดดำ โจก็ได้กล่าวความดีต่างๆนานาของอัลที่เขาทำไว้ก่อนที่จะเข้าพิธีวิวาห์ระหว่างอัลกับคุณป้านะครับผม ทุกคนอยู่ด้วยกันอย่างมีความสุขในบั้นปลายชีวิตของตนเองนะครับ หนังเรื่องนี้ก็ได้จบลงไปแล้วนะครับผม
สามเก๋าปล้นเขย่าเมือง
ใครดูจบแล้วก็บอกกันด้วยนะครับ หนังเรื่องนี้ได้คะแนน ไอ เอ็ม ดี บี ไปที่ หกจุดหก คะแนนนะครับ และเว็บมะเขือเน่าได้ไปที่ สี่สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับ และผู้ชมทางบ้านได้ไปที่ ห้าสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับ สนุกไหมครับ แต่สำหรับวันนี้ผม ตำหนัง แนแชล ก็ขอตัวลาไปก่อน บ๊ายบายครับ